ครับก็วันนี้เท่าที่มามีโอกาสได้มานั่งฟังก็รู้สึกดีใจที่ตอนนี้ก็มีการพัฒนาในเรื่องของโปรแกรมสมัยสมัยเราเราเรียนเนี่ยโปรแกรมพวกนี้ ไม่มีก็น้องๆจะมีโอกาสมากกว่านะครับก็อย่างที่พี่เขาเขาเรียนว่าจริงๆเรื่องการพัฒนาตัวเองนี่เป็นสิ่งสำคัญนะฮะคือคือคือมันมีอะไรพัฒนาตลอด นะครับในในพอเราจบออกไปทำงานเนี่ยมันก็จะได้ไม่เป็นอย่างที่เราเรียนเสมอไป นะครับก็จะมีอะไรให้พัฒนาตลอดก็ก็จะฝากน้องๆเนี่ยช่วย พัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็ แล้วก็เรียนรู้อะไรใหม่ๆทำงานมา ยี่สิบ ปี ไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลย แล้วด้วยช่วงปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ที่เปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับก็มีเทคโนโลยีการก่อสร้างใหม่ๆล่าล่าสุดล่าสุดเพิ่งเพิ่งมีโอกาสได้ปรึกษาทางพี่ตะวันก็มีโอกาสได้ใช้พื้นระบบใหม่ ระบบตัว bubble deck นะฮะก็คือเมืองไทยอาจจะเมืองนอกอาจใช้กันเยอะแล้ว แต่เมืองไทยเนี่ยอาจจะยังยังไม่ค่อยได้เห็นกัน นะครับก็มีโอกาสได้พอดีว่าเราก็มีเป็น developer ด้วยเราก็เลยนำเข้ามานะครับมามามาใช้เป็นโครงการแรกๆนะครับเขาอ้างว่าโครงการแรกๆนะแต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะมีมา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 ก่อนหน้านี้ละ นะครับก็ก็ก็ถ้าเป็นการเอาเข้ามาปุ๊บเนี่ย ทีมงานเราที่เคยทำอะไรที่มันซ้ำๆเริ่มงง เริ่มไม่เข้าใจละ ก็ต้องมีการมา train มาอะไรซึ่งซึ่งแต่ว่ามันก็จะเสียเวลาตอนแรกๆนิดนึง แต่พอสุดท้ายเนี่ยพอเราได้ได้จับอะไรใหม่ๆแล้วแล้วเชื่อว่าเดี๋ยวต่อไประบบเนี้ยก็จะมาเรื่อยๆนะครับ ครับก็ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับการ การเรียนและได้ทำงานนะครับขอบคุณครับ
นี่น่าจะคาบสุดท้ายแล้วไม่เจอกันแล้ว เราจบ present ตัวนี้เธอก็จะได้เขาเรียกว่าอะไร มี port อย่างหนึ่งไปติดในใบสมัครงานละ พี่จะบอกว่าอย่างที่พี่บอกก็คือ เชื่อไหมสมัยพวกพี่ๆมันไม่มีการสอนแบบนี้เลยนะ สมัยพี่กิตินี่พี่กิติต้องทำไงครับ เขียนโปรแกรมเองนะอย่างพี่อ่ะพี่ชอบพี่กิติมากเพราะอะไรแกเป็นคนที่ใช้ Robot ได้คนแรกๆของประเทศ ซึ่งไม่มีใครสอน STAAD.Pro ด้วยโอ้โหสมัยนั้นแบบต้องกรอกกรอก node นะ เธอต้องกรอก node ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกแล้วก็บอกมันว่าเชื่อมยังไง ซึ่งมันยากมากแต่แต่ตอนนี้เธอเรียน Tekla Structural Designer ไปแล้ว ซึ่งมันเป็นโปรแกรมดีไซน์ที่รองรับในระบบ BIM ทำให้เธอทำงานได้ง่ายขึ้น ถ้าย้อนกลับไปเมื่อก่อนพี่จะชอบบอกว่าเธอเหมือนคอมพิวเตอร์ที่อาจารย์พีประกอบขึ้นมา เครื่องหนึ่งที่พร้อมจะให้ผู้ประกอบการแต่ละท่านเนี่ยมาช้อปปิ้ง พี่จะบอกอยู่เสมอเลยว่า ถ้าให้พี่เลือก ไอ เก้า กับ ไอ สาม พี่เลือก i อะไรครับ ไม่มีผู้ประกอบการคนไหนอยากได้เครื่อง ไอ สาม หรอก ถูกไหม ทุกคนอยากได้ ไอ เก้า แรมเยอะๆ ความจุเยอะๆ เนี่ย ตอนนี้เธอเป็น ไอ เก้า แล้ว เธอได้เปรียบหลายมหาลัยที่ไม่มีการสอนเรื่องนี้ นะครับ อันนี้พี่กล้าพูด เพราะว่า พี่ก็ไปเจอ ที่จบๆกันไปอ่ะเขาก็เอ้ยเคยเรียนเคยเรียน แล้วก็ไปถามพวก senior senior หลายคนก็บอกว่า ประทับใจเด็กที่นี่ เพราะว่าพร้อมที่จะทำงาน นะครับ ก็ ฝากเอาเรื่องที่พี่กับตะวันสอนเนี่ย ไปประกอบในการใช้งาน โอเคแหละไอ้ไอ้ที่เราทำวันนี้มันอาจจะยังแบบขลุกขลัก เพราะเราอะไรเราไม่มีประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ไปหาเอาที่ทำงาน แต่เราอ่ะเป็น ไอ เก้า เราพร้อมลงโปรแกรมแล้วไม่ต้องห่วงเลย นะครับฝากไว้แค่นี้ครับ
เอ๊ะไม่รู้ว่าตอนเราสอน earthquake ป่ะ เดี๋ยวขอเสริมนิดนึง เออบังเอิญตอนเนี้ยเราเจอใช่ไหมจริงๆชีวิตชีวิต ผมเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะเจอนะว่าจะเจอแผ่นดินไหวเราก็เจอ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจนิดนึงนะคือตอนเนี้ยประเด็นคือว่าเราเจอแล้วมันมาใกล้ตัวรุ่นน้องๆเนี่ยต้องเจอ น่าจะต้องเจออีกหลายรอบละนะครับ ข้อบังคับของสภาวิศวกรบอกว่าเมื่อน้องได้ใบภาคีแล้วนะ น้องไม่สามารถที่จะอย่างนี้อธิบายนิดนึงถ้าเป็นผู้ออกแบบเนี่ยการเป็นภาคีเนี่ยดีไซน์ตึกได้ไม่เกินสี่ชั้นนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าตึกต่ำกว่าสี่ชั้นเนี่ยพวกน้องสามารถจบไปภาคีได้ใบอนุญาตปุ๊บเนี่ยไปรับจ้างดีไซน์ได้นะครับแต่ทีเนี้ยอาคารที่มีความสูงเนี่ยไม่ถึงสี่เมตรไม่ถึงสี่ชั้นเนี่ยนะครับ มันก็มีสิทธิ์ที่จะต้องคำนวณแผ่นดินไหว ในบางโซนเพราะฉะนั้นบ้านอาคารชั้นสองชั้นเนี่ย มีความจำเป็นต้องดีไซน์แผ่นดินไหวเหมือนกันซึ่งมันก็อยู่ในขอบเขตของภาคี ในวิชาชีพภาคีสามารถออกแบบอาคาร หนึ่งถึงสี่ชั้นได้แต่อาคารหนึ่งถึงสี่ชั้นนั้นน่ะมันไปโดนข้อบังคับว่าต้องคำนวณแผ่นดินไหวด้วยแต่ข้อบังคับของสภาวิศวกร ภาคียังไม่มีสิทธิ์ในการออกแบบอาคารแผ่นดินไหว แม้กระทั่งอาคารนั้นเนี่ยสูงไม่ถึงสี่ชั้นอย่างผมยกตัวอย่างให้เห็นง่ายก็อย่าง บ้านสองชั้นแล้วอยู่ในจังหวัดเชียงรายหรือเชียงใหม่เป็นโซนสามแล้วก็จำอยู่ในโครงการจัดสรรที่ดินภาคีก็ออกแบบบ้านได้แต่บังเอิญเนี่ยไอ้บ้านสองชั้นเนี่ยอยู่ในโครงการจัดสรรเนี่ยโดยบังคับให้คำนวณแผ่นดินไหวด้วย นั่นแต่ประกาศข้อบังคับของสภาเนี่ยน้องที่เป็นภาคีไม่มีสิทธิ์ ในการคำนวณแต่ว่าในข้อบังคับกำหนดไว้ว่าจะต้องไปอบรมผ่านการเรียนรู้การออกแบบอาคารต้านแผ่นดินไหว ตัวนี้ ผ่านปุ๊บน้องได้วุฒิบัตร ถึงจะมาคำนวณได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องต้องทำต่อไปถ้าเป็น แร่ภาคีแล้วไปขวนขวายอบรมอย่างน้อยหนึ่งคอร์สเพื่อเอา certify ในเรื่องของการออกแบบอาคารต้านแผ่นดินไหวให้ได้ไว้ก่อนนะครับ แล้วถึงน้องยังทำงานต่อไปได้ อันนี้ฝากไว้เลย เพราะชีวิตน้องเจอแน่นอนนะครับอันนี้พี่เจอมาแล้ว <laughs> โอเคครับ
สุดท้ายครับสุดท้าย <laughs> ก็คือ เหตุผลที่ผมชวน กรรมการทุกท่านมาเนี่ยครับเพราะว่า เอ่อเวลาเราสอนโปรแกรมเนี่ยมันก็จะรู้ในเรื่องโปรแกรมถูกไหม จริงๆแล้วโปรแกรมอยากให้น้องๆทุกคนคิดไว้เลยว่ามันคือเครื่องคิดเลขใช่ไหมครับถ้าเรากดผิดมันก็ออกผิดนะกดถูกก็ออกถูก อย่าไปอย่าไปเชื่อโปรแกรมทุกอย่าง ทีเนี้ยในมุมของของตัวผมเองที่เป็น support โปรแกรมเนี่ยครับเราก็สอนน้องๆได้เพียงแค่ว่าเราทำทำถูกขั้นตอนไหมใช่ไหมใส่ load ถูกไหมออกแบบถูกไหมถ้าติดตรงนี้ต้องแก้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ไอ้นั้นอ่ะอาจจะเป็นทางออกเดียวจากสิบทางออกก็ได้ใช่ไหมครับเพราะว่า อย่าง พี่กิติที่เป็นผู้ออกแบบหรือว่าพี่ปนดที่เป็นผู้รับเหมาอะไรเงี้ยเขาก็จะมีทางออกของเขา ใช่ไหมครับที่ที่ที่ผมชวนมาวันนี้เพราะว่าเราอยากให้น้องๆเนี่ยเห็นทางออกหลายๆทางใช่ไหมฝั่งพี่นัทก็เป็น developer ก็มีทางออกอีกอย่างหนึ่ง ใช่ไหมครับก็ หวังว่าที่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 ผมทำเนี่ยคือชวนกรรมการหลายๆสาขามาเนี่ยครับจะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่ ที่เราจะได้รู้ว่าเราไม่ได้มีทางแก้ทางเดียวเรามีทางแก้หลายทาง นะครับอย่างเมื่อคืนเนี่ยมีเคสเข้ามาจำได้เลย เสาเข็มต้องใช้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเมตรไหมคะ ใช่ไหม มัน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 ตอบไม่ได้ไงว่าต้องใช้หรือไม่ต้องใช้ใช่ไหมมันต้องอยู่ที่ผลสำรวจดินอยู่ที่การออกแบบอยู่ที่อะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดอยู่ที่สร้างโซนไหนด้วยใช่ไหมครับอ่าอันนี้เราตอบไม่ได้ ใช่ไหม โอเค ก็ ของพี่มี เท่านี้นะครับในในคอร์สนี้ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ให้ความสนใจนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับก็ ก็วันนี้คิดว่าเป็นเกือบเกือบสี่ชั่วโมงนะครับที่โอ้โหถือว่าได้ความรู้แบบอิ่มมากนะครับ จริงๆ พวกเรากำลังจะเป็นว่าที่ เนาะวิศวกรรุ่น young engineer เนาะซึ่งวันนี้คิดว่าน่าจะได้รับข้อคิดดีๆ จากโอ้โหทั้งพี่กิตินะครับ พี่ปนดแล้วก็พี่ณัฐพร พี่ก๊อฟพี่ตะวันนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นกูรูนะครับ หรือว่าเป็นปรมาจารย์ในแวดวงวิศวกรนะครับ ที่ก็ได้รับความ ศรัทธานะครับแล้วก็อย่างพวกเราก็มีอะไรก็จะไปปรึกษาท่านเหล่านี้ตลอดนะครับก็วันนี้เดี๋ยวอาจารย์ขอเป็นตัวแทนของพวกเรานะครับก็มอบของที่ระลึกนะครับให้กับพี่แล้วก็ทั้งพี่ก๊อฟพี่ตะวันนะครับที่โอ้โหทั้งสิบห้าวีคโดยประมาณนะครับมาให้ความรู้กับพวกเราแบบเต็มที่นะครับแล้วก็วันนี้ได้รับเกียรติจากกรรมการทั้งสามท่านนะครับที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิมาให้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะกับพวกเรานะครับอาจารย์ขอเป็นตัวแทนมอบของที่ระลึกนะครับแทนพวกเราให้กับพี่กิติขอเรียกชื่อพี่กิติก่อนแล้วกันนะครับผมครับ ครับก็ขอให้พวกเราขอบคุณพี่กรรมการด้วยนะครับผมครับ ครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับ ครับก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญพี่ณัฐพรก่อนนะครับผมครับ ขอเชิญพี่ปนดต่อนะครับผม โอเคครับต่อไปพี่กอบครับผม ก็คนสุดท้ายครับพี่ตะวันนะครับผมครับผมอาจารย์ของเรา ก็คะแนนมัน พี่ก๊อฟจะเป็นสปอนเซอร์สำหรับกลุ่มที่คะแนนสูงสุดก็คือเราจะวัดกันแค่ conceptual design กับตัว presentation วันนี้ หรือว่าจะเอา overall ดีครับเอา overall overall ได้ครับงั้นก็ยังมีโอกาสนะครับพอพี่ก๊อฟบอกว่าเอาเป็นคะแนน overall ก็จะมีเรื่อง cost control ถูกไหมครับแล้วก็จะมี drawing กับ report นะครับที่อาจารย์จะให้อาจารย์ตั้ง แอล อี บี นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราจะต้องส่งให้อาจารย์ ภายในวันศุกร์นี้ก่อนเที่ยงคืนก็จะมีเรื่องของ report นะครับแล้วก็ตัว drawing ถูกไหมครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะรวมกับคะแนนวันนี้อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ cost control อาจารย์จะไปทำสรุปคะแนนให้พวกเรา นะครับเพราะฉะนั้นวันศุกร์ส่ง report กับตัว drawing ให้อาจารย์อาจารย์จะทำคะแนนรวมทั้งหมดแล้วจะประกาศในกลุ่มอีกครั้งหนึ่งว่าใครได้ คะแนนเท่าไหร่โอเคไหมครับ โอเคครับงั้นวันนี้ วันศุกร์คือพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงคืน ใช่ เพราะตั้งกำหนดการจริงๆจะให้ส่งวันนี้เนาะแต่เข้าใจว่าเดี๋ยวบ่ายพวกเราน่าจะมีสอบวิชาอื่น <laughs> วันศุกร์ศุกร์นี้ โหดไปไหมครับ เพราะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าน่าจะสอบ final กันแล้ว ครับผม โอเค งั้นวันนี้ขอบคุณพี่ๆกรรมการทุกท่านนะครับ โอเคครับ โอเคครับ งั้นวันนี้จบคลาสเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ